สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเก็บผลไม้จ้ะ คืออยากกิน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วจ้ะ สิสามทุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บผลไม้ลูกพรุนไปกินนำกันจ้า บรรยากาศสิสามทุ่มมื้อนี้ประมาณนี้เลยจ้ะ เก็บลูกพรุนจ้า ลูกพรุน ลูกพลัมจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง พอได้กินจ้ะ กำลังสุกเลยจ้า สามทุ่มสิสามทุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยในต้นเขา บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ คือจั่งเขาดกอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อน บางปีก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนจ้ะ บางปีก็เบิ่งห่างๆ แต่ว่าปีนี้นี่ลูกบ่ค่อยสวยปานใดจ้ะ ปีนี้ลูกบ่ค่อยสวย ปึ๊บ นี่จ้า ไผมีอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง ลูกพอเหิมๆนี่เด้อจ้า เว้าสู่ฟัง เอาไปกินกับพริกเกลือหรือว่าน้ำพริกปลาร้าจ้ะพี่น้อง อู้ย แซ่บขนาดเด้อจ้ะ เปรี้ยวนิดๆก็แซ่บดีจ้ะพี่น้อง ตรงนี้คือจั่งดกดีจ้ะ ลูกพรุน ลูกพลัม กินหน่อยเป็นยาระบาย กินหลายเป็นยาถ่ายจ้า เพิ่นว่า อึ๊บ ที่เห็นอยู่ในต้นนี่ คิดว่าเหลืออยู่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์เด้อจ้ะ แต่ตอนที่เขาเป็นลูกน้อยๆส่ำนิ้วก้อยนี่ เขาหล่นลง ลงหล่นลงหลายจ้ะ เหลืออยู่ในต้นนี่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแม่นบ่หล่นลงนี่ โอ้ย คือสิหน่วยบ่ใหญ่ดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าลูกเขาหลายเขาก็สิหน่วยบ่ใหญ่จ้ะ แต่อันนี้ก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใดจ้ะ ลูกใหญ่ก็มี ลูกน้อยก็มี แล้วแต่โซนของเขาว่าเขาสิอยู่ ถ้าดกก็ลูกบ่ใหญ่ ถ้าบ่ดกก็ลูกอวบจ้ะ นี่จ้ะถ้าลูกแบบนี้ลูกใหญ่มากเลย แต่ยังบ่สุกเนี่ยลูกแบบเนี้ยจ้ะ ลูกขนาดนี้จะเอาไปกินกับพริกเกลือพอเหิมๆนี่จ้ะ ถ้าสุกมันก็สิแซ่บไปเลยถ้ามันบ่สุกมันก็สิออก หวานนิดๆแต่ว่าเปรี้ยว เปรี้ยวดีแซ่บจ้ะกินกับพริกเกลือ หรือน้ำพริกปลาร้าประมาณนี้จ้ะ พวงนี้ใหญ่ขนาดเลยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจจ้า ไปแล้วจ้าได้บ่หลายจ้ะ เอาบ่หลายจ้ะ นี่จ้ะเอาแค่นี้ละจ้ะ
จากนั้นหลายมื้อต่อมาพิมก็ เอามาเฮ็ดแยมจ้ะพี่น้องแซ่บขนาดจ้าขอบคุณจ้า